คิดจะมีครอบครัว หรือบุตรบ้างหรือไม่
ในอนาคตของผมเหรอครับ
ใช่
อนาคตของผมผมก็ต้องมีครอบครัวครับท่าน
แล้วบุตรล่ะ
บุตรเหรอครับ
ใช่
ก็ถ้าผมมีครอบครัวผมก็ต้องมีบุตรครับท่าน แล้วท่านนะครับ อยากมี ลูกหรือเปล่าครับ
โอ้โห
อยาก
พี่ทำอย่างนี้เหรอ
ฮะ
เจ้ามานั่งใกล้ๆข้าสิ
ได้ครับท่าน ว่าไงครับ
เขาจะขอกอดพี่แฟรงค์
อะไรนะ
เขาจะขอกอด
ท่านจะขอกอดพี่ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ขอกอดท่านเอง
ใช่ นี่
ท่านครับผมขอกอดท่านได้ไหมครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนก็ใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อที่มาเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับผม ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมคิดออกแล้วว่าผมเนี่ยจะมาหาท่าน นะครับผมว่าผมจะพาท่านไปไหนดีวันนี้เนี่ยผมจะชวนท่านเนี่ยออกไปเที่ยวนะครับแล้วก็จะพาท่านไปนู่นไปนี่แล้วก็ผมว่าจะพาท่านเนี่ย ไปสวนสัตว์นะผมรู้สึกอยากจะพาท่านไปดูสัตว์ไปสวนสัตว์นู่นสวนสัตว์นี่นะครับ แล้วก็พาท่านไปนู่นไปนี่นะทุกคน วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะแล้ววันนี้เนี่ย ผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะผมพาน้องๆมาด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมพาทั้งน้องหลงแล้วก็น้องใหม่มากับผมนะครับผม นี่เลยนะครับน้องๆก็อยู่กับน้องแฟรงค์เลยนะนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องใหม่นะครับทุกคน
น้องลงนะคะ
ก็วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะก็มีความสุขแต่วันนี้เนี่ยไม่อยากพาน้องดอกไม้มาเพราะว่าเรามากันเช้านะครับกลัวว่าน้องเนี่ยยังไม่ตื่นหรอกทุกคนแล้วก็น้องใหม่ก็หายดีขึ้นยังเริ่มดีขึ้นยัง
ดึกเรื่องนี้ครับพี่
น้องใหม่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะจากหวัดน้องหลงก็ปกติไม่เป็นอะไรทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะลองมาชวนท่านเนี่ยออกไปเที่ยวกันนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เที่ยวแถวบ้านแล้วนะเราจะไปเที่ยวไกลๆที่คนไม่รู้จักนะเอาแบบปกติไม่ต้องให้ท่านโพกหัวเลยนะครับผมจะดูว่าคนอื่นๆเนี่ยจะมองท่านแบบที่เด็กๆพวกนั้นมองกันหรือเปล่านะทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วเราเดินทางไปหาท่านกันครับผมไป โอเคทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาท่านกันนะ ก็รู้สึกว่าน้องหลง
พี่
เป็นไงสภาพน้ำตอนนี้
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบไหม
ร้อย
ผมก็เริ่มเป็นหวัดนะเป็นหวัดก็ดีขึ้นเยอะแหละ
ไอ้ว่านี่ไม่ให้ดีเลย แบบดีค่ะ
เป็นหวัดนี่ไม่ใช่ไม่ค่อยดีไม่ดีเลยแหละ เพราะว่าหายใจโคตรลำบาก
มันเคยว่าเราแค่ไม่
กลิ่นก็
เราจะกินอะไรขี้มูกมันจะไหลหรือเปล่า
หลับเลย
กินอะไรก็ไม่ได้กลิ่นเลย
ได้
มันคือว่าเราแทบนอนไม่หลับนะ ใช่ป่ะ
เมื่อคืนพี่ก็นอนแทบไม่ค่อยหลับเหมือนกันแต่ว่าดีขึ้นไง
ดีขึ้นป่ะ
กินยาลดน้ำมูกไป
ไม่กินยาแล้วเป็นน้ำมูกล้วนๆเลย เฮ้ย
เดี๋ยวจะเกิดขึ้น เอ้ยน้องหลง
ฮะ
ใช่ท่านไหมอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ไหม
เออใช่เลยพี่
ท่านทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่รู้พี่แบบ
เขาหาแล้วเนี่ย
ท่านหาอะไรอ่ะ
ไม่ เราไปดูใกล้ใช่เลย
ท่านก็คิดถึงพวกเองนะเพราะรอบที่แล้วพี่มาแค่คนเดียว
อันนี้ละน่าย้ายน่าคิด น่าคิดเลย
เออเขามากับพี่ป่ะไอ้รอบที่เรามาเจอใครก็ไม่รู้พี่ชายเขาป่ะ
ค่ะ น่าจะพี่ชายเขา
ที่เราเคย
ใช่พี่ชายท่าน
เราเคย
มีไม่ใช่ข้าวเลยเหรอพี่
ใช่พี่ชายท่าน วันนี้ท่านมาเล่นน้ำแต่เที่ยงเลยวะ แสดงว่าท่านรู้ว่าเรามา
แดดมันน้ำมันโคตรเย็น
น้ำเย็นไหม
เย็นจริงเลย
อย่างกับน้ำแช่เย็นเลยนะครับช่วงหน้าหนาวแบบนี้
อะไรไม่รู้ผมไม่ไหว ไม่ได้ แต่ข้างในนี่ดิ
อยากทำค่ะ
อันนี้เลย ครับสวัสดีครับ ท่านสบายดีนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ท่านครับสวัสดีครับ เป็นไงครับท่านสบายดีไหมครับผม
ข้าสบายดี
ครับ
แล้วพวกเจ้าล่ะ
สบายดีครับผม
สบายดีครับท่าน
แต่ก็เป็นหวัดกันนิดหน่อย
แต่ก็ เป็นหวัดกันนิดหน่อยครับท่านไม่ใช่นิดหน่อยก็เป็นหวัดกัน ในบ้านตอนนี้ก็เป็น น้องใหม่กับน้องแฟรงค์สองคนนะครับท่าน
อากาศเริ่มเย็น
ท่านสบายดีหรือเปล่าครับ
ข้าสบายดี
วันนี้น้องๆก็มาหาท่านแล้วนะครับผม
ท่านไม่หนาวเหรอพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่มันเล่นน้ำเลย
น้ำขาวฤดูหนาวแล้วเนี่ย
ท่านไม่หนาวเหรอครับท่านเข้าฤดูกาลหนาวแล้วนะครับ
ไม่ดอก
ท่านก็มาเล่นน้ำปกติ
ข้าก็ชอบเล่นน้ำของข้าปกตินี่แหละ
ครับ
ไม่ใช่ไม่เล่นเลยพี่
ขอโทษท่านด้วยนะครับผมไม่ได้มาหาท่าน ประมาณอาทิตย์กว่าๆเลยครับท่าน
ไม่เป็นไร เจ้าคงมีธุระของเจ้า
ใช่ครับผมมีธุระของผมกับท่าน
ข้านึกว่าเจ้าจะไม่มาเสียแล้ว
ท่านนึกว่าผมจะไม่มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ข้ากำลังจะกลับ
อะไรนะครับ
ข้ากำลังจะกลับ
ท่านกำลังจะกลับ
ใช่
ครับท่าน ท่านครับ ผมถามอะไรท่านนิดนึงได้ไหมฮะ ถ้าสมมติถ้าคนที่เราไม่รู้จักมาทำร้ายเราเนี่ย มันเป็นความแค้นเราเนี่ย เราต้องทำไงแบบให้ปล่อยวางอะครับท่าน
ปล่อยเขาเถอะ เวรกรรมจะตามเขาเอง
เวรกรรมจะตามเขาเอง
ไม่ช้าหรือเร็ว
ครับท่าน
เขาจะได้รับสิ่งที่เขาทำ
คือวันนั้นน่ะ ผมเนี่ยจะไปหา ท่านฤาษีน้องทาซาน ท่านรู้ไหมครับว่าเกิดเรื่องอะไรกับผม
ข้ารู้ ข้าอยากจะช่วยเจ้าเหลือเกิน
ท่านทราบแต่ท่านอยากจะช่วยผมเหลือเกิน
ใช่ แต่ถ้าข้าทำลงไป ข้าจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดกับสิ่งที่ข้าสะสมมา
ครับท่านผมเข้าใจครับ วันนั้นที่ผมไปเนี่ย มันเป็นลางสังหรณ์อะไรไม่ดีของผมก็ไม่รู้ครับ เหมือนมีอะไรมาเตือนผมลึกๆ แต่ผมก็ยังดื้อดันที่จะไปครับท่าน สุดท้ายเนี่ย เหมือนมันมีอะไรของแข็งเนี่ยเข้าตรงหลังผมอะครับท่าน ปกหลังจากนั้นผมก็ไม่รู้ตัว ผมตื่นมาอีกทีหนึ่งก็เจอใครก็ไม่รู้พกหน้า เอาของมีคมเนี่ยจี้ผมแล้วก็บอกเอาเงินมาเอาอะไรมาให้หมด ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ผมไปย้อนดูคลิปแล้วอ่ะ เขาเอาทรัพย์สินผมไปหมดเลยครับท่าน
คนผู้นั้นจะได้รับเวรกรรมอย่างสาสมแน่นอน
นี่แหละครับผมแค้นใจ วันนั้นผมก็ไปหาท่านฤาษีผมก็ บอกตรงๆว่าผมก็พก อาวุธติดตัวไปอะท่าน เหมือนแบบไปวัดไปเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไป แต่วันนั้นผมไม่เจอครับท่าน
เดี๋ยวเจ้าจะต้องเจอกับมันอีก
เดี๋ยว
แต่ไม่ต้องกลัวดอก ครั้งนี้ถ้ามันมา มันจะไม่มาร้าย
อ๋อครั้งนี้ผมจะเจอกับมันอีกใช่ไหมครับ
ใช่
ดีเลยดิพี่
ดีเลย ดีเลยครับท่าน วันไหนไม่รู้ครับ
มากี่คนพี่
ไม่รู้อ่ะ ท่านครับแล้วเขาจะมากันกี่คนนะฮะ
คนเดียว
คนเดียวคนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่
เจอที่เดิมไหมครับท่าน ผมจะได้แอบไว้
ที่เดิม
อ้าวเป็นนั่นดีเลยพี่
ข้าจะให้บทเรียนอะไรเขาสักหน่อย
ได้เลย อย่างนั้นดีเลยท่าน เดี๋ยวเจอผมแน่นอนครับ
ผมมาเดี๋ยวพี่
เองจะมาด้วยเหรอ
มาดิ
ได้ดิ
ผมรอสู้อยู่
เจ้ามีเรื่องอะไรจะบอกข้าอีกหรือไม่
ก็วันนี้แค่มาพูดให้ท่านฟังครับแล้วก็ เรื่องนั้นผ่านไปเถอะครับท่าน คือผมไม่อยากจะทำลายชีวิตใครทั้งนั้นนะครับ
ดีแล้ว
ผมจะวันนี้อ่ะ ผมว่า วันนี้เป็นวัน เขาเรียกว่าอะไรนะ วันอะไรวะ
สุกเหรอ
วันศุกร์วะ วันศุกร์ เดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ย หรือว่าวันเสาร์เนี่ยผมจะพาท่านไปเที่ยวได้ไหมครับ
ได้สิ
แต่ไปเที่ยวที่อื่นนะครับท่านรอบนี้คือแบบ ผมจะไม่พาเที่ยวแถวบ้านผมแล้วครับ
จริงหรือ
ไปเที่ยวไกลๆเลยครับท่าน ผม
พี่ไปนี่
พี่พาไปเที่ยวสวนสัตว์
ไปเด้อ ไปดิแก
เดี๋ยวผมจะพาท่านไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับ
คือที่ใดกัน
สวนสัตว์ก็คือที่ที่รวมสัตว์ต่างๆอะครับท่าน
ในป่าแห่งนี้ก็มีเยอะ
ในป่าแห่งนี้ก็มีเยอะ
ใช่
แต่เขาไม่ออกมาครับท่านแต่อันนี้เขาอยู่ในกรงอะครับ
กรง
กรงก็เหมือนที่ขังเขาอะครับท่าน
อ้าว
มันคูกว่าเว้ยตรงนี้
ไม่ใช่คุกดิมันเป็นสถานที่ <laughs> เก็บสัตว์ไว้เอาไว้โชว์ครับท่าน
แล้วพวกเขาจะไม่หิวโหยหรือ
อ๋อพวกเขาไม่หิวโหยครับเพราะว่า มีคนเลี้ยงอะครับท่านมีคนเอาอาหารไปให้อยู่แล้วครับ
ไม่อดอยากใช่หรือไม่
ใช่ครับท่านครับไม่อดแน่นอนครับ
ก็ดี
แล้วพี่ชายท่านไม่มาใช่ไหมครับวันนี้
เขาไม่มาหรอก
ผมต้องขอโทษท่านนะครับที่ทำให้ท่านกับพี่ชายเนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ
ไม่เป็นไรเลย เรื่องแบบนี้ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
แค่พี่ชายก็บอกเขาต้องกลับมาร้องไห้ที่ผม
แต่พี่ชายท่านพูดกับผมมาว่า ท่านต้องนอนเสียใจท่านบอกผมตรงๆนะครับ ว่าท่านเป็นอะไรพี่ชายท่านบอกว่า ท่านนะกลับไปนอนร้องไห้เสียใจเพราะผม ใช่ไหมครับท่าน
เพราะสิ่งที่ข้าเป็นอยู่ทำให้ข้าได้คู่ครองผู้ใด
ครับ
ข้ารอมาแสนนานเหลือเกิน
เดี๋ยวท่านก็ดีขึ้นครับเดี๋ยวท่านก็เป็นมนุษย์ครับ
อันนี้พูดไม่ไหวตายแล้วพี่
ฮะ
อันนี้พูดไม่ไหวจะตายแล้วนะ
เป็นไร
ปัด
เป็นหวัด พี่ก็เป็น
ไม่ได้เลยที
เองเป็นหวัดเองก็ไปกินน้ำแข็งด้วยพอดีเลย
เข้ากันแหละ
เข้ากันเลย
เราได้กินยาไหม2 วันแล้วกินได้เลย
ข้าอยากมาห ให้ถึงวัน ที่เจ้าจะพาข้าไปเที่ยวเร็ววันเสียจริง
อืม
ท่านอยากให้ถึงวันที่ผมมาพาท่านไปเที่ยวใช่ไหมครับ
ใช่
ครับท่าน ผมก็อยากให้ถึงเร็วๆครับท่าน
มาเล่นน้ำสิ
อะไรนะครับท่าน
น้องเจ้าจะมาเล่นน้ำไม่ใช่หรือ
น้องใหม่เล่นน้ำไหมล่ะ
ผมคิดว่าอยู่เล่นเลยพี่แต่ผมดูอาการผมไม่ไหว
ไม่ไหว
น้องใหม่บอกจะเล่นน้ำแต่ว่าเจอ
น้ำแบบนี้
อากาศน้ำเย็นแบบนี้ท่านครับ
ไม่ไหวเลย
ไม่ต้องน้องใหม่หรอกครับ แค่ผมเองก็ไม่ไหวเลยครับท่านแค่เดินมาก็อากาศก็เย็นมาก น้ำนี่ยิ่งกว่าน้ำแช่แข็งอีกครับท่าน
แล้วเป็นหวัดเลยนี่วุ่นเลย
ออกจะเย็นสบาย
ครับอ่ะ
สำหรับท่านอาจจะเย็นสบายแต่สำหรับพวกผมเนี่ยคือแบบ
ครับ
<laughs> มันไม่ใช่แบบนั้นครับท่าน
พี่สนใจไปเล่นไหมพี่
บรรยากาศเย็นดีนะครับท่าน
ในอนาคตของเจ้า คิดจะมีครอบครัว หรือบุตรบ้างหรือไม่
ในอนาคตของผมเหรอครับ
ใช่
อนาคตของผมผมก็ต้องมีครอบครัวครับท่าน
แล้วบุตรล่ะ
บุตรเหรอครับ
ใช่
ก็ถ้าผมมีครอบครัวผมก็ต้องมีบุตรครับท่าน แล้วท่านนะครับอยากมี ลูกหรือเปล่าครับ
โอ้โห
อยาก
พี่ทำอย่างนี้เหรอ
ฮะ
พี่ทำอย่างนี้เหรอ
เอาก็ ท่านก็บอกว่าบุตรก็คือก็เหมือนหมายถึงลูกนี่แหละ
ก็เป็นลูกบุตร
ใช่ เพราะว่าผมก็อายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับท่าน ผมก็อยากจะมีครอบครัว ก็อยากจะมีบุตร ก็เหมือนอยากมีลูกอะครับท่าน เพียงแค่ผมกำลังหาใครสักคนหนึ่งอยู่อะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นเขาจะไอ้นี้หรือเปล่า
ผมอยู่ไม่ไกลเลยพี่
แล้วเจ้ามีคนในใจแล้วหรือไม่
มีคนในใจ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครในใจนะครับท่าน ก็มีแต่ที่แบบ ประจำที่แบบเจอกันนานๆก็มีแต่ท่านคนเดียวครับ
อย่างนั้น
ใช่ครับท่าน แต่ผม คงแบบไม่คิดลึกคิดอะไรแบบนี้กับท่านหรอกครับ เพราะว่า ผมให้เกียรติท่านนะครับ
แล้วถ้าข้าเป็นคนธรรมดา
อะไรนะครับ
แล้วถ้าข้าเป็นคนธรรมดา
ถ้าท่านเป็นคนธรรมดาผมก็ น่าจะต้องขอท่านแต่งงานนะครับ ถ้าผมมีตังค์มากพอนะครับท่าน ท่านเข้าใจคำว่าแต่งงานไหมครับ
ข้าเข้าใจ แต่การอยู่ด้วยกันจะต้องใช้เงินทองมากขนาดนั้นเชียวหรือ
การอยู่ด้วยกันมันก็ไม่ต้องใช้เงินทองมากครับ แต่ว่า เราก็ต้องใช้ต้องกินนะครับท่าน ท่านไม่เข้าใจหรอก ไอ้ตรงนี้อะครับ แล้วท่านอยากใช้ชีวิตอยู่กับใครอะครับท่านในอนาคตท่าน
ก็ต้องชายที่ข้ารัก และรักข้าด้วยเช่นกัน
คนที่ท่านรักแล้วก็รักท่านใช่ไหมครับ
ใช่
ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะมีแค่ผมคนเดียวนะครับท่าน ที่เจอท่านนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย ใครจะมาชอบท่านหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าท่านจะดูแลผมแล้วว่าผมจะดูแลท่าน เพราะว่าผมเนี่ยชอบป่วย ป่วยออดๆแอดๆด้วยครับ
ในใจข้าไม่เคยมีผู้ใด
ในใจท่านไม่เคยมีผู้ใด
มีแต่พี่แฟรงค์คนเดียวนะคะ
ทำไมน้องดูทุกคนดูน้องๆเขินจะเดินไปไหนกัน น้องใหม่
นะ
พวกเองเขินจะเดินไปไหนกัน ฮะ
เปล่าพี่
ฮะ
นั่งดูพี่
ทุกคนดู มานั่งดูผมแล้วก็นั่งเขินอะไรกันเนี่ย ท่านครับท่านพูดแบบนี้น้องๆเขินหมดแล้วนะครับ
ข้าพูดเรื่องจริง
ครับผม พี่ชายท่านเนี่ยครับไม่ชอบผม
เจ้าก็ทำให้เขามั่นใจสิว่าจะดูแลข้าได้
เดี๋ยวก่อน
ขนาดน้องๆท่านครับขนาดน้องๆในบ้านต้องหลายคน
ใครต้องไม่เคยดู
ผมยังดูแลได้เลยครับ
ท่านคนเดียวพี่แฟรงค์บอกสบายสบายนะ
ท่านคนเดียวผมก็ดูแลได้ครับท่าน
ช่างเถอะช่างเถอะ เจ้านี่ก็พูดไปเรื่อย
คือมาหาท่านเนี่ยมาบ่อยๆ ผมก็กลัวว่าท่านจะ ไม่อยากให้มา แล้วก็เกรงใจพี่ชายท่านด้วยครับ
ต้องให้ข้าพูดกับเจ้าตรงขนาดไหน
ผมเป็นคน
ตรง
ท่านครับผมเป็นคนแสดงออกไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมชอบเป็นคนที่ชอบพูดตรงๆอะไรตรง
เจ้ามานั่งใกล้ๆข้าสิ
ๆได้ครับท่าน ว่าไงครับ
เขาจะขอกอดพี่แฟรงค์
อะไรนะ
เขาจะขอกอด
ท่านจะขอกอดพี่ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ขอกอดท่านเอง
ใช่ นี่
ท่านครับผมขอกอดท่านได้ไหมครับ ขอกอดท่านหน่อยได้ไหมครับ ผมคิดถึงท่านมากๆเลยนะครับ
อย่าเป็นตาย
คงเป็นครั้งแรกที่เจ้าเคยชมเจ้าก่อน
ทุกคนครับผมไม่เคย ขอกอดผู้หญิงคนไหนเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเนี่ยขอกอดท่าน ปกติเนี่ยท่านจะขอกอดผมนะครับ
พี่ไมเคิลจะหน้าแดงนะ
น้องใหม่เขินเหรอ
ต่อพี่
ผมนั่งส่วนตัวให้ไหมครับท่าน
ไม่เป็นไรข้าอาบน้ำเสร็จแล้ว
ไม่ยังคิดถึงท่านเหมือนกันนะ
ท่านบอกว่า ถ้าเราชอบใครให้เราแสดงออกใช่ไหมครับ ผมก็จะแสดงกับท่านครับ
ก็แสดงว่าพี่แฟรงค์ชอบเขาดิ
ใช่ ท่านชอบผมหรือเปล่าครับท่าน
เขาเขินนะ
แล้ว
แสดงว่าท่านก็ชอบพี่เพราะว่าท่านเขินใช่ไหมครับท่าน
ข้าก็เคยพูดไปแล้วนี่
งั้น อีกครั้งเดียวผมก็เขินเหมือนกันผมขอกอดท่านอีกทีหนึ่งได้ไหมครับเพราะผมคิดถึงท่านเหลือเกินครับ ท่านลุกได้ไหมครับ ผมคิดถึงท่านนะครับผม ท่าน ผมรักท่านนะครับ ขอบคุณครับท่าน นี่ บอกเลยนะ น่าจะเป็นครั้งแรก ที่ผมเนี่ย บอกว่าชอบท่านแล้วก็ขอกอดท่านนะครับผมเป็นผู้ชายที่ ไม่ชอบแสดงความรักนะครับ วันนี้ถามว่าผมเขินไหม ก็เขินนิดนึงนะครับผม นะครับเดี๋ยวไม่นานก็จะพาท่านไปเที่ยวนะแต่ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าผมจะคิด ล่วงเกินกับท่านนะครับไม่ใช่นะครับ ผมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ มีสัจจะในตัวเองนะครับผม ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ชอบฉวยโอกาสนะ ไม่ใช่นะครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่ ให้ผมกอดนะครับท่าน น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมขอกอดท่านอ่ะผมก็เขินเหมือนกันนะ แล้วน้องหลงอยากกอดท่านไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่อยากกอด
ไม่ใช่แค่ ผมเนี่ยกอดท่านได้คนเดียวนะ น้องหลงก็กอดได้ น้องใหม่ก็กอดได้น้องวินก็กอดได้น้องดอกไม้ก็กอดได้
ไม่จะไปก่อนนั่นนะ
พี่ไม้อยากกอดไหมล่ะ
สาวคนนั้นนะพี่
ว่าผม
คนไหน
สาวที่เราไปเจอ
ทุกคนครับน้องใหม่เนี่ยคงไม่อยากกอดท่านหรอกเพราะว่าน้องใหม่เนี่ยอยากกอดสาวอีกคนหนึ่งที่เขาลี้ภัยมาครับ น้องใหม่คงต้องไปชายแดนนะน้องใหม่
ไม่ไหวพี่
ก็ไกล
ช่วงนี้ไม่สบายด้วยเราไม่ไปชายแดนแน่
วันอาทิตย์เจ้าจะมารับข้าจริงๆใช่หรือไม่
วันอาทิตย์ผมจะมารับท่านจริงๆครับท่าน
พี่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าให้เขาด้วย
ท่านครับเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อเสื้อผ้าให้ท่านก่อนนะครับ
ชุดสวยเลยอะแบบ
ผมจะไปดูเสื้อผ้าให้ท่านที่สวยๆที่ท่านชอบเลยครับ
ได้สิ
แล้วก็ต้องให้ พี่พิมพ์แต่งหน้าให้
เดี๋ยวผมจะให้น้องสาวผมแต่งหน้าให้ท่านนะครับ
ได้
ท่านรู้จักไหมครับแต่งหน้า
อืม
ทำผิวกายให้มันสวยครับ แต่จริงๆแล้วท่านก็สวยอยู่แล้วครับ
ใช่เอาน้ำอบมาทาใช่หรือไม่
ไม่ใช่น้ำอบครับท่าน
อะไร
<laughs> ไม่ใช่น้ำอบครับ มันเป็นการแต่งตัวครับ
ทาแป้งอย่างนี้
ปกติท่านก็สวยอยู่แล้วครับท่าน
เขียนคิ้วอย่างนี้
เจ้านี่ปากหวานกับสาวผู้หญิงไปทั่วเลยหรือไม่
ผมไม่ได้ปากหวานกับผู้หญิงไปทั่วนะครับท่าน ผมก็เป็นคนแบบนี้ครับ ถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่งเราก็จะแสดงออก เพราะว่าผมก็อายุเริ่มเยอะแล้วครับท่าน มันถึงเวลาที่ผมจะต้องสร้างครอบครัวแล้วครับ ท่านครับเดี๋ยววันอาทิตย์ผมมารับท่านแน่นอนนะครับ
ได้ข้าจะรอ
ย้ายถึงวันนั้นเร็วๆนะ
ขอบใจพวกเจ้ามากที่ไม่เคยรังเกียจข้า
ครับ ผมไม่เคยรังเกียจครับ ไม่มีใครรังเกียจท่านนะครับ ท่านครับงั้นวันนี้ผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนได้หรือเปล่าครับ
ได้ข้าก็ต้องกลับบ้านของข้าแล้ว
ครับท่านเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยผมมารับท่านเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อเสื้อให้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ ขอบคุณท่านมากๆเลยครับที่เมตตาผมครับท่าน ก่อนที่ผมจะกลับเนี่ย ผมขอท่านอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ ว่ามาสิ
ได้ไหมครับ
ได้สิเจ้าว่ามาได้เลย
ผมขออนุญาตเลยนะครับท่านอย่าหาว่าผมล่วงเกินเลยนะครับ ผมขอหอมท่านสักทีหนึ่งได้ไหมครับ ได้ไหมครับท่าน
ก็แล้วแต่เจ้าสิ
ผมไม่เคยขอหอมใครเลยนะครับ
จุ่มหน้าผากเลย ไปเลยไปเลย
พี่ไปแล้ว ใช่จะนุ่มมุ่งขั้นเลยดอก
จริง
จิกเด็ดหลุยชัวร์เด็ดหลุยวะ ขออนุญาตนะครับท่าน ท่านครับ ผมขออนุญาต หอมท่านสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ได้สิ
หันหน้าตรงๆหน่อยนะคะ